สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังตันหยงนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานพ่อควานก็มาตัดหญ้าให้น้องๆนะคะแม่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคะแนนนะคะที่แม่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาเมตตาน้องๆช่องเล็กๆนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็ มาอัดคลิปนะคะให้แม่ๆได้ดูนะคะ มาตัดหญ้านะคะที่ แปลงหญ้านะคะที่ห่างจากบ้านแม่ควานประมาณ1 กิโลนะคะซื้อแปลงหญ้าของ ชาวบ้านไว้นะคะ ก็เลยได้มาตัดให้น้องๆนะคะ ขอบคุณทุกคะแนนนะคะที่มอบให้นะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะแม่ๆค่ะ ดูนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ แปลงหญ้านะคะ ก็ไม่ห่างไกลจากบ้านแม่ควานเท่าไหร่นะคะก็พอมาตัดได้นะคะเช้าเย็น ตัดได้เรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะ นี่ก็เป็นสวนนะคะ ของชาวบ้านนะคะท่านปลูกไว้นะคะก็ ชาวช้างก็ เวลามีคะแนนก็จะได้มาซื้อท่านนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ พ่อควานท่านเอาเครื่องตัดนะคะมันก็จะได้รวดเร็วนะคะใช้เครื่องตัด ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตัดฝั่งนี้ก่อน นี่นะคะสวนหญ้า ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะแม่ขาก็ตัดได้อยู่นะคะประมาณ อีกวันสองวันนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะแม่ๆคะก็ขออนุญาตนะคะที่เสียงดังนะคะเพราะว่าพ่อควานก็ใช้เครื่องตัด หญ้า อันนี้เขาเรียกว่าหญ้า หวานหรือเปล่านะคะ พ่อควานก็ตัดไปเรื่อยๆ นะคะ คุณแม่คะ ขอบคุณทุกคะแนนนะคะ ที่พี่ๆ แม่ๆ ได้เมตตานะคะ บ้านน้องตังหยงนะคะ มาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังคำปรารถนานะคะ ขอให้ทำการธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกหน้าที่การงานนะคะ ที่แวะเข้ามาเมตตาช่องเล็กๆ นะคะ ของพังตังหยงนะคะ แม่ควานก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ให้พ่อควานพี่ควานท่านตัดรอไปนะคะ แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ที่แวะเข้ามาเมตตานะคะ บ้านน้องตังหยงนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ